เสียงกรี๊ดดังๆ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ให้กับ Nadech นะคะแล้วก็ Yaya กันด้วยนะคะเป็นยังไงบ้างคะทั้งสองคนวันนี้โอ้โห เหนื่อยนี่คือถึงเหนื่อยในการแพ็ค
โอ้เราก็รู้สึกปิติในใจแล้วนะ ถ้าคนไทยทั้งประเทศได้เห็นภาพแบบนี้ผมคิดว่า คงเป็นอะไรที่แบบว่า ตราตรึงในใจคนไทยไปนานเลยแหละนะ
ค่ะ นะคะก็ถือว่านะคะทุกคนวันนี้เนี่ยมาเป็นแรงกายแรงใจตั้งแต่เช้ากันแล้วนะ Nadech Yaya นะทุกคนมาช่วยกันแพ็คถุงเป้าหมายของเรา
ใช่
Unilever ในการแพ็คถุงกลับบ้านกันคือ 100,000 ถุง
100,000
เมื่อเช้านี้เริ่มแพ็คถุงหมายเลข 1กันตั้งแต่ 9 โมงเช้า
ครับ โอ้
เราคิดว่าเราจะเสร็จประมาณ2 ทุ่มนี่เขาเสร็จกันก่อนเวลา
โหตบมือให้ตัวเองหน่อยแล้วครับ สุดยอดเลยจริงๆ
สุดยอด สุดยอดมากๆเพราะฉะนั้นด้วยแรงกายแรงใจจากทุกคนที่วันนี้นะคะได้มาร่วมกันเป็นจิตอาสาร่วมกับ Unilever นะคะซึ่งมี Unilever และพันธมิตรเยอะกันมากๆมีดาราจิตอาสาที่มาร่วมงานกับเราเยอะมากๆอยากจะให้เราทั้งคู่นะคะทั้ง
ครับ
Nadech และก็ Yaya เนี่ยได้เขาเรียกว่ามอบกำลังใจให้กับทุกคนที่วันนี้มาร่วมกันมาเหนื่อยร่วมกัน
ครับ
ซึ่งกำลังใจของทั้งคู่นี่ไม่ได้มาเป็นแค่คำพูดอย่างเดียวใช่ไหม
โอ้ยไม่เลยค่ะ วันนี้ทั้งหนูแล้วก็พี่ Nadech มีโชว์พิเศษ เพื่อจะขอบคุณน้ำใจแล้วก็กำลังใจของทุกคนค่ะวันนี้ก็ต้องอยากให้เข้ามาเยอะๆค่ะ จะได้มีเสียงกรี๊ดเยอะๆค่ะ
อยากให้เข้ามาเยอะๆข้างนอกไม่เข้ามากันอีกเหรอคะ ขยับมาได้เลยนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกนะคะเซอร์ไพรส์วันนี้ถือว่าเป็นของขวัญที่ทั้งคู่อยากจะมอบให้อย่างแน่นอน
ใช่ก็วันนี้ก็นอกจากจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์แล้วนะฮะก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรวันนี้ก็มาเป็นเหมือนกำลังใจนะฮะ
นะ
ใช่ค่ะ
ให้กับ อาสาสมัครจิตอาสาทุกๆคนนะครับผมที่มาร่วมกันแพ็คของในวันนี้กับ Unilever ครับผมก็วันนี้ก็ขอบคุณนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับวันนี้
ใช่ค่ะต้องขอบคุณมากๆค่ะ คนไทยช่วยกันเอง
ค่ะ นะคะคนไทยช่วยเองนะคะซึ่งวันนี้นะคะท่านผู้บริหารของเราคะคุณอ้นมีอะไรอยากจะบอกกล่าวกับทั้งสอง ศิลปินจิตอาสาของเราดาราจิตอาสาของเราที่วันนี้มาร่วมงานกับเราไหมคะ
อ๋อวันนี้ก็มีแบบรู้สึกว่าน้องก็ฝ่าฟันกันเข้ามานะคะ
ค่ะต้องฝ่าฟันเลยขนาดนั้นเลยเหรอคุณอ้นคะ
ก็ ต้องฝ่าฟันเข้ามา Nadech กับ Yaya บอกว่าดีใจมากฝ่าฟันก็ไม่เป็นไรเพราะว่าได้มาเจอแฟนๆนะคะก็เป็นเซอร์ไพรส์นะคะที่จริงๆแล้วเนี่ยเราแค่เชิญ Nadech กับ Yaya มาขอบคุณนะคะแต่ว่าน้องๆเนี่ยเขาก็จะเตรียม มีอย่างอื่นมากกว่าแค่โชว์ตัวนะคะก็เดี๋ยวดูกันเองแล้วกันค่ะ
ว่าเซอร์ไพรส์จะเป็นยังไงบ้างนะคะขอบคุณคุณอ้นด้วยนะคะรวมทั้งท่านผู้บริหารทั้งคู่นะคะของทั้งยูนิลิเวอร์นะคะเชื่อค่ะว่าวันนี้
ขอบคุณครับ
แฟนของเขาเยอะจริงๆแฟนของเขาเยอะจริงๆเพราะฉะนั้นอยากจะเห็นเขาโชว์แบบเดี่ยวหรือแบบคู่ล่ะ และที่เขาเตรียมมานี่เดี่ยวหรือคู่ล่ะ
เดี๋ยวคู่เอาไว้วันหลังแล้วกันถ้ามีโอกาสแบบนี้ มีแน่นอน
นะเพราะฉะนั้นพร้อมจะไปพบกับโชว์พิเศษของเขาหรือยังคะ เป็นใครก่อน Lady First หรือว่า
Lady first
Lady First แหมตัวจะ ตัดตัวก็ไม่ตอบ
ผมเองเดี๋ยวผมร้องก่อนเองนะให้น้องย่าไปเตรียมตัวก่อน
นะคะ ให้ Yaya ไปเต็มตัวนะคะโอเคนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเราจะยกเวที
ไปดื่มน้ำก่อน
ประวัติศาสตร์เวทีนี้ให้กับผู้ชายที่ตอนนี้ถือว่ามาแรงที่สุดในประเทศไทยกับคุณ Nadech ค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับ โอ้โห วันนี้นะพอเมื่อเช้าผมได้ไป ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ เมื่อเช้าผมไป ช่วยนะฮะฟื้นฟูโรงเรียนนะครับแถวสายไหมมาครับผมแล้วก็ตอนเย็นนี้ก็เลย รีบมาที่งาน Unilever นะฮะรับขวัญคนไทยกลับบ้านนะครับผมโอ้ได้รับรู้ได้ทราบข้อมูลใน การทำกิจกรรมครั้งนี้ก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่นะฮะดีใจมากๆเลยครับผมแล้วก็